สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
มื้อนี้พาพี่น้องมาจอบผักสาบอันตัดไว้มันป่งใหม่ล่ะนี่
อันที่เคยมาเก็บตอนนั้นครับ
แม่น นี่เด้ ตัดไว้อยู่นี่ มันละป่งใหม่บาดนี่ มาจอบเอาได้เดี๋ยวนี้
ยอดงามครับ
พอดีงาม งามก็เก็บตัว
นี่นะครับ นี่ครับ ยอดผักสาบ เพื่อพี่น้องท่านใดบ่ทันเคยเห็นเนาะ
แม่น
เพิ่นสิเป็นเครือครับ
เป็นเครือตัวผักสาบ
พอดีงามครับมื้อนี้ ได้แล้วเครือแรก นี่ เครือแรกครับ หลายเติบ นี่ ลักษณะเครือเพิ่นสิเป็นจังซี่ครับ แล้วก็ฝากติดตามให้กำลังใจครับ มาหาเครือผักสาบครับมื้อนี้ เอาไปต้มไปลวกกินกับป่นเนาะ
แม่น
ให้กำลังใจกันครับ โอ้ มื้อนี้
กำลังป่งนี่
อันป่งยาวแล้วครับ
เอาก่อน โอ้
โอ้ย นี่มึงเนี่ย มึงเนี่ย
ดีแท้วะ
โอ้ย อวบเลย
ป่งดี
มึงเนี่ย งามคักครับ
ดีเลยนี่
นี่ ยอดอวบมึงนี่
แม่น
นี่ไหม จักหน่อยจังมาเบิ่งอีกครับ แม่น นี่ โอ้ย นี่ นี่กำลังป่งกัน งามๆเลย อันนี้มาเร็วโพดบ่
มาเร็ว
ต่ออีก ไปเบิ่งอีกหม่องหนึ่ง
ไป
มากับหม่องป่งช้าป่งเร็วเนาะ
แม่น
นี่หม่องนี้สิได้หลายยอดอยู่ครับ
ไป
หาอีกครับ
ขึ้นเรื่อยๆ อยู่ พอดีงาม นี่
นี่ครับ เครือมันใบมัน ให้พี่น้องเบิ่งลักษณะใบเนาะ
แม่น
นี่
เอาพี้ก่อนเลย
เออ ป่งพอดีงามเลยครับ
โอ้ย พอดีงามคักเลย นี่ ดู ผักนี่
ยอด
นี่ใบมันก็นะ ใบก็แซ่บอยู่เลย
ใบก็แซ่บคือกัน ครับ ผักสาบหรือผักอีนูนเนาะ
แม่น
ลางหม่องเพิ่นเอิ้นผักอีนูน
เด้ นี่ มดแดงกับมดแดง อันนี้
ยอดไปเป็นจังซี่ครับ ยอดอวบๆ
นี่ความป่งอยู่นี่ก็ได้
จังมาเบิ่งอีกบัดนี้ ได้เรื่อยๆครับ
แตกไปเรื่อยๆ
ตื่มกันครับ
ไปอีก หาอีกไปเรื่อยๆ เก็บตุ้งเก่านั่นล่ะวะ
นี่
มึงดูนี่ เอ๊ะ คักแท้วะ
งามครับ
เอ้ย ลงมาพี้ เอาพี้ก่อน
มันในยอดเพิ่น
สาบเอ้ย
ยอดอวบแฮง
แม่น
ครับ หมานอยู่ซ้ำมื้อนี้
หมาน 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 เก็บเอาใบมันก่อน ใบกับพวงงาม บาดนี้ยอดบาดนี้
มึงเนี่ย โอ้ย นั่นน่ะ ลวกกินแซ่บแซ่บครับ
เนี่ย บ่แซ่บจังได้
<laughs> สุดยอดผักเนาะ
แม่น
นี่หลายเติบครับ นี่ นี่ งามๆ หาอีกครับ
เก็บใบมันก่อน พอใบมันอ่อนแล้วนี่
อีกสองยอดครับ มีหลายเลย
โอ้ย หม่องละยอดสองยอดไปนี่ละ
เก็บเล็กผสมน้อยไป
ดีเลย
เติมกันครับ
หาอีกสองยอด เบ้ย สองก็เป็นหยังล่ะ สองบักใหญ่
มันนะครับ เนี่ย อวบแฮง แม่น ยอดอวบแฮงเนี่ยนะ โอ้ย เสียงอะ นี่ สองยอดอวบๆ เลย
แม่น อันนี้บ่ทันเอามันใหญ่ก่อนนี่โอ้
นี่ครับ
หลายคักนี่ กำลังขึ้นพุ่นน่ะ
นี่กำลังขึ้น
ระยะ
กำลังแตกใหม่พอดีถืกฝน
เออ นี่ก็ได้ละต้น ปงคือกัน
ครับ ก็ได้มายอดหนึ่ง
นั่นดิ ตื่นกัน เออ นี่ก็สิปงอยู่ นี่กำลังแตกนี่
กำลังแตกอยู่ แม่น เนี่ยลูกน้องหิวน้ำบ่
นี่ก็ชวนเราเมือเรา เมือจะไม่ไหวแท้ เพิ่นได้พักจักหน่อยก่อนจะเมือ เบิ่งหันกันยังบ่
ครับ ได้แล้วเด้ เติบหนึ่งพุ่นนะ ในถุง
นี่
โอ้ พอลวกเลย
ห่วย พออยู่แล้ว หากได้มาต้องเบิ่งหมดทุกหม่องซะก่อน มดแดงกัดคัก
มากินน้ำหวานบ่ แม่น ปลายยอดมัน
ใส่กินน้ำยอดมันนี่แหละ
ปง
บ่แม่นดอกมันบ่นี่
แม่นเบิดขวนนะพ่อ เออ พอดีแซ่บเลยนะ
เอาหมดก่อน นี่พอดีแซ่บเลย
ชุดเอาทั้งขวนมัน
เออ ที่นี่ก็หลาย
นี่ครับ นี่ นี่
โอ้
นี่ยอด
เดี๋ยว เดี๋ยว กระป๋องไม้ก่อน
นี่ นี่ ชุดเอาเบิดขวนจังซี่
เออ เอาเบิดขวน เออ นี่คือผักหวานนี่เนาะ เออ ดอกอีหลีนี่ดิ
เป็นดอกนี่อันนี้
นี่ แม่นครับ เฮ้ย ความงามดอกมัน มา
ใส่ถุงไว้ เพิ่นเป็นดอกครับ
โอ้ นี่ สิเป็นใหม่เด้นี่
นี่ก็จ่อดอกใหม่
แม่น เอาใบก่อน
นี่ พอดีเลย นี่ครับ
ลีเอาพอดีครับ
ยำลวก ยำใส่กันเลยนะ
แม่นครับ ใส่อีก โอ้ กำลังแตกอยู่นำหมู่นี่
นี่เพิ่งเห็นจ่อดอก
จ่อดอกพร้อม
นะ
โอ้
แม่นเบิดครับนะ อันนี้ก็แม่นเลยนะ โอ้ ได้หลายเติบครับตรงนี้
นี่ นี่คือตัวนี้
โอ้ เครือนี่ได้หลายบ่พอใส่
นี่
โอ้ เป็นดอก เครือนี่ได้หลายเติบครับ แม่น พอดีนี่มันแซ่บเลยนี่จังซี่
เป็นดอกนำ ไปเบิ่งทางอื่นอีก
ครับ ใส่ถุงไว้
แม่นทั้งหมดตัวนี้
มึงไง
โอ้โห
โอ้ มันโป่งยาว
เออ มัน
พอดีเอา
พุ่นน่ะ
นี่แหละ พอดีอวบ พอดีเอา
โอ้ เบิ่งกัน
พี่น้องเห็นบ่ครับ มันพอดีครับ มึงเนี่ย พอดี มีแต่ยอดเด้
งามเลย
สีสังหลาง
โอ้ อยู่ งามเด้ งาม บ่แม่นงามน้อยๆ งามหลายยอดอีกต่างหาก
สีสังหลางอยู่
มีแต่ยอดอวบว่ะ
นี่แหละครับ น้ำยามแล้งเนาะ เฮาก็มาหาอยู่ แม่น หากินหาเก็บยอดผัก
เครือเก่าหั่นละ มันป่งใหม่
แม่น หาเก็บยอดผักยอดหญ้าไปครับ
ฝนบ่
พอได้อยู่เด้
ความได้เก็บเห็ด
ขนาด
แต่ว่าเห็ดเผาะได้ยินข่าวว่าออกไปทางอื่น
แม่น ทางอื่นเพิ่นออกแล้ว
บ่ไปเบิ่งนำเขาบ่ ว่างมื้อใดไปทีล่ะ
เออ นี่สองยอดอวบๆ นี่
อันนี้แห้งคักนี่ มึงดูนี่
นี่นะครับ อุ้ย
เงานี่ หลายเติบ
หลายเติบครับ
งามดีแท้
พุ้นน่ะ มันๆ ครับ มาเบิ่งหม่องนี้ครับ โอ้ย อ่ะ พ่อ ได้มายอดหนึ่ง
โอ้ย ได้มาแล้วตัวนี้ เออ โอ้ แล้วขึ้นต้นแต้อีกแล้วน่ะ
<laughs> ขึ้นเร็วครับ ยาวเร็ว
ยาวเร็ว
โอ้ย ลูกน้องเจ้า
หยัง เมื่อยบ่
ทั้งก้อนหินสูงๆ พุ้น
โอ้ มันขึ้นไปหยัง ลงมาเขียว ลงได้
<laughs> โอ้ ตัวนี้มาขึ้นก้อนหินตัวนี้
ซอกหา เลาะปวงเล่น
นี่ อันนี้ยาวขึ้นไปนะมัน
แม่น ลงมา ลงมา ลงมา
เพราะว่าพืชอันชนิดนี้เพิ่นมักต้นไม้ มักก้อนหิน
มักไปสูง
มักขึ้นสูง บ่มักเลื้อยนำดินครับ
แม่น อันนี้
ถ้าพี่น้องหาก็สังเกตเครือครับ ยามป่งใหม่ก็สิเป็นยอดจังซี่
โอ้ พุ่นน่ะ ยอดพุ่น
นะ
โอ้ย คักมื้อนี้
อันนี้
มื้อนี้คัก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  หมานมีแต่ยอดอวบพุ่นน่ะ
มาถึกช่วงพอดี
แม่ถึกช่วงพอดีเลย
ว่าแม่นแดดฮ้อนสิบ่โป่ง มันแฮงโป่งงาม
แฮงโป่งงาม มึงดูสิบ่งามจังได๋พุ่นน่ะ
อันนั้นก็งามพอพุ่น
โอ้ คักคักคัก ดูงามแท้
อันนั้นพัดขึ้นก้อนหิน
โอ้ อันนั้นก็คักบ่ค่อยตัวนั้น
อันนี้อยู่ใกล้กันครับ สองเงาเพิ่นอยู่ใกล้กัน
โอ้ นี่ นี่
แต่ว่าเฮาเก็บลงมาสิมันก็โป่งใหม่คือเก่าครับ โป่งใหม่เรื่อยๆ ยามฝนเพิ่นแฮ่งโป่งคัก
โอ้ย อันนั้นคือสูงกว่าหมู่แล้วนะ ลงมา ลงมา เป็นไปยังสู้เลยมาฮอดแล้วเด้นี่ นี่ ยอดยาวกว่าหมู่ก็ใหญ่กว่าหมู่เว้ย
นะครับ อวบดี
คุ้มนี่
ผลงาน
โอ้ย สุดครับ
ส่ำนี้พอดีลวกเลย
แม่น
ตื่มกันครับ
ตื่มกับตื่มบักหลายนี่แหละ หลายหนึ่ง ป้าอีก โอ้ อันนี้ก็มีนี่ โอ้ ก็จบอยู่ละ มันบ่หลาย
ยอดเพิ่นข้างล่างเนาะ
นี่
โอ้ย อวบดี
จบอยู่คือกัน มันบ่ทันหลาย
ได้เลยนี่
เฮ้ย เพิ่นขึ้นแล้วนี่ก็ได้
สามยอดครับอันนี้ นั่น โอ้ ฟังเสียง เสียงเด็ดนะ มันมือ
ยอดใหญ่ ยอดใหญ่มันเป็น
เติมกันครับ
เติมลงไปหั่นก่อน นี่ก็ปงอยู่ของบ่งามปานใด
ปงบ่หลายคือหมู่ ได้สาม
ตัวละหน่อย ได้สามยอด
สามยอดก็งามอยู่เด้อ งามอยู่ เติมกันครับ
เติมกัน ขึ้นอุ้ม
ขึ้นสูงแล้วบ่พ่ออันนี้
สูงละ
โอ้ย ขึ้นสูงก็ได้ลากเอาจังซี่ล่ะครับ
แม่น
นี่
ลงมาอันนี้เด้
อุ้ย งามอยู่เด้
นี่ งามอยู่ งามขึ้นสูง
แนวเพิ่นยาวเร็ว
ใบบ่ทันใหญ่อันนี้ ทันเก็บ
เติมกันครับ
งามอยู่
โอ้ย พุ่นพ่ออยู่พุ่นแฮง
พุ่นก็มีอีกพุ่น
อันนี้
อ๋อ นี่ก็เก็บตัว <laughs> โอ้ เป็นดื่มๆอยู่ว่ะ
ฮอดทางเมือแล้วครับ อุ้มนี่ อุ้มก่อนเมือได้นี่
เพิ่นน่ะมีทั้งสองออกข้างนี่หั่น
นี่ครับ เบิ่งลักษณะต้น
เพราะทางไหนเนาะก่อนนะ มันก็หลายแท้เนาะบาดนี้เนาะ
เอาทางเจ้าก่อนละ โอ้ พ่อ อันนั้นก็แม่นเนี่ยนะ
บ่
นั่นนั่นพ่อ
โอ้ คักอยู่นั่นก็ได้
อยู่เงานะ
หลายแท้วะ บ่อนมันหลาย
นี่นะ อุ้มนี่แล้วก็เบิดละตัว อุ้มเคยหา
ตัว
ผักอันนี้บ่มีทั่วไปเด้ครับ มีเฉพาะจุด
มันมีแต่หม่องนี้
มีเฉพาะ
คือผักหวานนี่ล่ะไป
แม่น เล็งใส่ต้น ใส่ต้นมันโลด คือเล็งใส่ต้นผักหวาน
คันเฮารู้จักหม่องมันมี เฮาก็เล็งใส่ เล็งใส่โลด คือผักหวานนี่แหละ แต่ผักหวานก็รู้จักหม่องมันมีแล้วก็เล็งใส่ เล็งใส่โลด เก็บยอดใบมันจะน้อยก่อน นั่น
คลิปมื้อนี้กะถือว่าหมานครับ หมานอยู่ หมานเติบอยู่
หมานเติบตัว
ขอบคุณหลายๆ ถ้าพี่น้องท่านใดสนใจ ลงโฆษณาก็ตามนี้เลยครับ ได้ใบเอ็นพร้อมตัวนี้
ได้ เก็บใบอยู่
รีเอาใบเอ็นพร้อม
ใบอ่อนนี่ครับเนี่ย
พอไปเอาอยู่หันน้ำเฮา นะ อุ้มนี่ได้หลายเติบ
ได้หลายเติบอยู่ ไปเอาอุ้มนั่นมานี่
หลายยอดพวกมึงนี่ สามสี่ยอดอยู่
นี่ ข้างล่างนี่ยอดบ่ปานใดวะ นี่ข้างบนนี่
งามเติบอยู่ คลิปมื้อนี้กะได้หลายเติบครับ ถือว่าหมานจังใดกะฝากไว้นำพี่นำน้องเด้อครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เป็นกำลังใจครับ จังใดกะขอบคุณหลายๆครับ จั่งพ้อกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
หมานๆ ผลงานเบิ่งสินะ โอ้ หลายเติบ
หลายเนี่ย
โอ้โห